รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ UCI Media จำกัด เสนอ หนูอยากรู้แฟมิลี่ สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย UCI Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล ราฟองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับความสนุกสนานพร้อมสาระความรู้ทั้งครอบครัวได้ที่รายการ
หนูอยากรู้แฟมิลี่
หนูอยากรู้ แฟมิลี
พี่แก้วคะสำหรับวันนี้นะคะ ทั้งสองทีมเนี่ยดูสูสีกันมากเลยค่ะ
ใช่เลยครับน้องเยไหมแต่ไม่รู้นะครับว่าทีมไหนจะชนะงั้นแนะนำตัวเองเลยครับ
และผู้ร่วมเข้าแข่งขันของเราในวันนี้ได้แก่ ทีมสีแดงน้องไหมครอบครัวอักโกศล และน้องแพรวครอบครัวละออ ส่วนทีมสีน้ำเงินได้แก่ น้องซูโม่ครอบครัวมงคลกิจงาม และน้องไบรท์ครอบครัวจันทิพย์วงศ์ครับ
และตอนนี้ก็ถึงช่วง
หนูอยากรู้หนูอยากเที่ยวสนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกันอีกเช่นเคยครับ
หนูอยากรู้ หนูอยากเที่ยว และสำหรับวันนี้นะคะ จะไปเที่ยวที่ไหนนั้น ไปดูกันเลย
ไปเลยครับ สวัสดีครับหากเพื่อนๆกำลังมองหาสินค้าดีๆที่ราคาไม่แพง
สวัสดีค่ะ แถมอีกอย่างหนึงนะคะ ระหว่างทางเนี่ย เพื่อนๆยังสามารถแวะตามสถานที่ต่างๆ นี่เลยค่ะเราขอแนะนำตลาดโรงเกลือ
ตลาดโรงเกลือ เป็นตลาดที่วางจำหน่ายสินค้ามือสองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนั่นเองครับ
ค่ะ
ปัญหาคือมันใหญ่มากไงมันเดินไม่ไหวเราก็เลยมีรถแบบนี้ให้เช่าด้วย
ใช่ รถกอล์ฟค่ะ
นะครับถูกๆเอาไปกันเลยใครขับ
น้อยไหมครับ
ไม่ไหนขับ
ได
ไม่กล้านั่ง
้
ลองดู
ตลาดโรงเกลือหรือตลาดชายแดนบ้านคลองลึก เป็นตลาดการค้าขายชายแดนภาคตะวันออกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ในอำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ใกล้กับด่านตรวจคนเข้าเมืองอรัญประเทศ ปอยเปต จังหวัดบันเตียเมียนเจย ประเทศกัมพูชา
สำหรับสินค้าที่ตลาดโรงเกลือกว่า 80% จะได้เป็นสินค้ามือสอง ส่วนจำพวกเสื้อผ้า รองเท้า กระเป๋า แว่นตา นาฬิกา เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือสินค้าแบรนด์เนม ทั้งของแท้และของเทียม แต่ถ้าจำไม่ดีอาจจะได้ของเทียมในราคาเท่าของแท้
และขอแนะนำให้พกอุปกรณ์ป้องกันแสงแดดไปด้วยร่มเริ่มอะไรเงี้ยนะครับฝนด้วยตอนนี้เป็นหน้าฝน แล้วก็สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ตอนนี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับที่นี่เพราะว่าถูกกวาดล้าง
ทั้งนี้ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานททท.สำนักงานนครนายก
ตลาดเปิดใหม่ใหญ่โตอลังการ ซึ่งอยู่กับฝั่งตรงข้ามของตลาดโรงเกลือ
เพื่อนๆนะคะ สามารถไปช็อปกินเที่ยวสุดชิลกับที่ ศูนย์การค้าอินโดจีนอารยประเทศ
ศูนย์การค้าอินโดจีนอารยันประเทศ หรือโรงเกลือนั่นเองครับ
ใช่ค่ะศูนย์การค้านี้นะคะเป็นศูนย์การค้าที่ทันสมัยและใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกค่ะ
งั้นไปกันเลยดีกว่าครับ
ไปเลย
ไปเลยครับ
จำหน่ายสินค้าปลีกส่งบนเนื้อที่กว่า 2,000 ไร่ ตลาดอินโดจีนหรือตลาดโรงเกลือ เป็นแหล่งรวบรวมสินค้าหลากหลายจากแหล่งผลิตทั่วภูมิภาคเอเชีย เพื่อพร้อมตอบรับสู่การค้าเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC
ไร่ โดยออกแบบตลาดเป็นโดมขนาดใหญ่ 12 โดม โดมละประมาณ 100 ล็อก รวมทั้งสิ้นราว 1,200 ล็อก นอกจากนี้ยังมีเนื้อที่จอดรถได้มากกว่า 1,000 คัน รวมทั้งสร้างอาคารพาณิชย์ 3 ชั้น เพื่อรองรับการขนถ่ายสินค้าในปัจจุบันและอนาคตครับ หากเปรียบเทียบกับตลาดโรงเกลือ ถือว่าเป็นรูปแบบตลาดค้าปลีกส่งที่ไม่แตกต่างกัน ขายของประเภทเดียวกัน แต่ที่ศูนย์การค้าอินโดจีนเหนือกว่าคือความสะอาดและการจัดระเบียบได้ดีกว่า แถมยังมีโซน open air และ air condition เป็น option ให้ลูกค้าและนักท่องเที่ยวได้เลือกสรรตามใจชอบ ที่สำคัญการค้าขายในพื้นที่มีความเป็นวิถีชาวบ้าน เพราะทั้งชาวไทยและกัมพูชาพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันมาโดยตลอด ไม่มีปัญหาด้านการเมือง อนาคตของธุรกิจค้าปลีกค้าส่งริมชายแดนอรัญประเทศยังเต็มไปด้วยโอกาสการลงทุน
ปราสาทอะไรนะสะดอกก๊อกน้ำ
โอ
ประปา
้
โอ้ยไม่ใช
ปฐมใจ่อะไรมันจะมาทำไมเนี่ย
โหลุง
ร้อนก็ร้อนมีอะไรดีมีอะไรดี
ตุ๋ยไม่มีศิลปะในหัวใจเลย
อะไร
โอ้ยลุงตุ๋ยรู้ไหมว่าปราสาทแห่งนี้เนี่ยเขาบูรณะใหม่แล้วแถมยังเสร็จสมบูรณ์อีกด้วย
ใช่
คนน้อยมากนะที่จะได้มาเห็นเนี่ยลุงตุ๋ยอ่ะมีบุญมากเลยนะที่มากับพวกเราเนี่ย
เหรอ เหรอโอ
อืม้ใช่ แล้วก็รูปแบบสถาปัตยกรรมที่เป็นแบบแผนน่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่ง
แล้วไง
ฮะ
ฮะแล้ว
ฮะ
แล้วไง
ไง
อะไรไง
ลุงตุ๋ยเนี่ยพูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ยโอ้ลุงตุ๋ยถ้าเข้าไปนะลุงตุ๋ยจะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์เช่น
ในนี้นะ
ใช่
ใช่
สะพานสายลุงไม้หนองน้ำบาลายแล้วก็เสานางเลี้ยง
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดผ่านซุ้มประตูโคปุระไปนี่นะคะ
โคปุระ
ใช่แล้วก็จะเจอแท่นหินศิวลึง
พูดเหรอ
อ๋อแล้วก็เจอฐานโยนีหินใหญ่
โอ้ ถ้าลุงตุ๋ยนะไม่อยากรู้นะงั้นเดี๋ยวพวกเราเข้าไปกันเถอะ
ใช่ลุงตุ๋ยอยู่นี้ไปเลยเดี๋ยวเราไปแค่สองคนไม่ต้องตามมานะไปดีกว่าไป
ไป อี
ไม่ต้องตามมานะลุงตุ๋ยไม่ต้องตามมานะปราสาทสะเดอกก๊อกธมแค่ชื่ออาจจะฟังแปลกหูไปบ้างเพราะคำในภาษาขแมร์แปลว่าเมืองใหญ่ที่มีต้นกกขึ้นรกสร้างขึ้นราวปลายพุทธศตวรรษที่ 15-16 จัดเป็นศาสนสถานฮินดูที่สร้างขึ้นตามลักษณะศิลปะเขมรแบบกลับต่อบาปวนผังของปราสาทหันไปทางทิศตะวันออกซึ่งมีบารายหรือหนองน้ำขนาดใหญ่อยู่ด้านหน้าถูกเชื่อมต่อด้วยสะพานสายรุ้งตามคติความเชื่อถือว่าเป็นทางเดินสู่สวงสวรรค์สองข้างจะประดับด้วยเสานางเรียงพอผ่านซุ้มประตูคอปุระไปแล้วจะพบเป็นอาคารระเบียงน้ำล้อมรอบปราสาทชั้นในไว้ถัดไปจะเป็นอาคารระเบียงคดที่สร้างจากหินทรายและศิลาแดงพอเราก้าวผ่านระเบียงคดเข้าไปแล้วก็จะเห็นปราสาทใหญ่ตรงกลางเป็นปรางประธานภายในประดิษฐานแท่นหินศิวลึงและฐานโยนิตามคติความเชื่อการกำเนิดโลกตามศาสนาฮินดู อ้าวเฮ้ย ตุ๋ย
มาก่อนได้ไงเนี่ย
เดี๋ยว ลุงตุ๋ยสนใจเลี้ยงหนาเนี่ยกับไอ้แค่แท่นหินศิวลึงแล้วก็ ฐานโยนีหินใหญ่เนี่ย
ก็ต้องสนใจสิก็ไอ้นี่มันฐาน ใหญ่ แต่ว่าก้อนหินศิวลึงมันหายไปไหนมันน่าที่
ตุ๋ยลุงตุ๋ยนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเนี่ย แท่นหินศิวลึงอ่ะมันถูกขโมยไปตั้งแต่ก่อนบูรณะประมาณ60 ปีกว่าๆที่ผ่านมาแล้ว
ใช่
ขโมยไปแล้ว
ใช่
ลุงตุ๋ยสนใจอะไรนักหนาเกี่ยวกับหินเนี่ย
เป็นเด็กเป็นเล็กเป็นเล็กที่อื่นครับ
แหมไม่สนใจเลย
แหม โอ้ ไม่แบกกลับบ้านไปเลยอ่ะ
ไม่ไงกลับบ้านไปเลย
ช่วยยกสิมาช่วยยก
ไม่มีทาง
แต่ในปัจจุบันปราสาทสะดกก๊อกธมอยู่ในความดูแลของกรมศิลปากรจึงได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ด้วยวิธีการที่เรียกว่าอนาสติโลซิสซึ่งเป็นการใช้วัสดุเดิมนำกลับไปวางในตำแหน่งเดิมโดยใช้วิธีการก่อสร้างแบบดั้งเดิมเพื่อให้ตัวปราสาทคงความสมบูรณ์แบบตามเดิมมากที่สุด
การเที่ยวชมปราสาทให้ได้ความรู้นักท่องเที่ยวสามารถขอให้เจ้าหน้าที่ทำหน้าที่มัคคุเทศก์นำชมรอบตัวปราสาทได้
พบกับสีสันตะวันออกเมืองต้องห้ามพลาด plus แบบนี้นะครับสนใจการท่องเที่ยวนะครับติดต่อททท 1672 ครับ
สำหรับใครนะครับที่ไม่มีโอกาสมาแบบสีสันตะวันออกอย่างนี้นะครับก็ถือว่าพลาด
และที่จริงและที่จริง
จริงๆที่จริงต้องห้ามพลาด
และตอนนี้นะคะ ก็ถึงช่วงที่จะมีคำถามมาถามเพื่อนๆค่ะ แต่ก่อนที่จะไปถามคำถามกันนั้น เพื่อนๆแต่ละทีมเนี่ยจะต้องเลือกแผ่นป้ายเพื่อสะสมคะแนนค่ะ
มี8แผ่นป้ายดังนี้ครับ
ราฟองเซ่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย AJ รุ่นลูกกตัญญู UCI Set Top Box FM 91.25 Police TV UCI Corporation สนามเด็กเล่น .net
ทีมสีแดงเชิญเลือกแผ่นป้ายเลยค่ะ
UCI Corporation ค่ะ
UCI Corporation ทีมเสียงมันเชิญเลือกแผ่นป้ายเลยครับ
ททท
ทททการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คำถามมีอยู่ว่า ปราสาทสดอกกอกธมก่อสร้างขึ้นด้วยอะไร ระหว่างข้อที่ 1 หินทราย
หรือว่าข้อที่ 2 อิฐดินเผาครับ
ทีมสีแดงเชิญตอบค่ะ
อิฐดินเผาค่ะ
อิฐดินเผาข้อ 2 ค่ะ
ทีมเสียงมันเชิญตอบเลยครับ
ข้อ 1 ครับ
ข้อ 1 และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
คือ
ข้อ 1 ค่ะ หินทรายและศิลาแลงทีมสีแดงนะคะยังไม่ได้คะแนนค่ะ ส่วนทีมสีน้ำเงินได้ไป2คะแนนตามที่เลือกเอาไว้ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณโรงแรมลาเวล่าบูติกโฮเทลนะครับที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่สวยงามอาหารแสนอร่อย ให้กับทีมงานหนูอยากรู้หนูอยากเที่ยวหนูอยากรู้แฟมิลี่นะครับสำรองห้องพักได้ตามใจชอบเลยนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ห้องพักแสนสวยราคารากหญ้าครับ
สนับสนุนโดย UCI Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล ราฟองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลา
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการแล้วนะครับในช่วงนี้ที่มีชื่อเรียกว่า
จังหวัดสมุทรปราการพลาดได้ไงใกล้แค่นี้ ครับก็ช่วงนี้ก็ไปดูสกู๊ปของสมุทรปราการกับป้อมพระจุลกันต่อนะครับ สมุทรปราการพลาดได้ไงใกล้แค่นี้ ครับป้อมแผลงไฟฟ้า
แผงไฟฟ้าค่ะ
ป้อมแผงไฟฟ้าโอ้โหป้อมนี้นะครับเป็นป้อมที่ใช้ผลิตไฟฟ้าให้กับจังหวัดสมุทรปราการในสมัยโบราณแน่นอน
ไม่ใช่ลุงตุ๋ยที่นี่คือป้อมปราการเอาไว้เก็บปืนใหญ่เอาไว้เก็บ ลูกกระสุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เป็นป้อมโบราณค่ะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยน่าจะยังไม่มีไฟฟ้าก็เลยตั้งชื่อให้มันดุดันเพื่อข้าศึกเนี่ยจะได้ไม่กล้าเข้ามารุกรานค่ะ
ป้อมโบราณ นั่นสิสมัยรัชกาลที่2ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่น่าจะอ๋อป้อมแผงไฟฟ้าหน้าตาดุดันเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้างนะครับ
ป้อมแผงไฟฟ้าเป็นป้อมยุคเก่าที่ยังคงมีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ตัวป้อมมีกำแพงล้อมสี่ด้านด้านหน้ามีความหนาเป็นพิเศษด้วยการถมดินแล้วอัดจนแน่นใช้เป็นเชิงเทินค่ะ มีทางลาดจากด้านในป้อมขึ้นไปที่เชิงเทินเพื่อเป็นทางเข็นปืนใหญ่ขึ้นไปโดยปัจจุบันได้นำปืนใหญ่มาตั้งแสดงไว้ด้วย
ตรงนี้คืออุโมงค์ใต้ป้อมเอาไว้เก็บยุทโธปกรณ์ต่างๆบ้างก็ว่าเป็นคุกบ้างก็ว่าเป็นหลุมหลบภัยก็มี เราเดินทางจากป้อมแผลงไฟฟ้าไปจนสุดถนนสุขสวัสดิ์จะถึงแหลมฟ้าผ่าอันเป็นที่ตั้งของป้อมพระจุลจอมเกล้า
ป้อมพระจุลจอมเกล้าคือป้อมปราการทางน้ำที่สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเกิดจากพระราชดำริของพระองค์ท่านที่ทรงเห็นภัยจากการล่าอาณานิคมจึงจำเป็นต้องสร้างและปรับปรุงป้อมปราการปากน้ำให้มีความทันสมัยทดแทนป้อมปราการยุคเก่าที่สร้างก่อนหน้านั้นทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดซื้อปืนใหญ่อาร์มสตรองจากประเทศอังกฤษซึ่งเป็นปืนใหญ่ทันสมัยถึง 10 กระบอกโดยนำมาประจำการไว้ที่ป้อมพระจุล 7 กระบอกและนำไปประจำการไว้ที่ป้อมผีเสื้อสมุทรอีก 3 กระบอกปืนนี้สามารถยกตัวขึ้นเพื่อยิงและเมื่อยิงแล้วปืนก็จะหมอบตัวลงในหลุมปืนจึงนิยมเรียกว่าปืนเสือหมอบค่ะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จมาเปิดและทรงทดสอบปืนเสือหมอบด้วยพระองค์เอง เพื่อนๆที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวป้อมพระจุลนะคะควรมาสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวฉลองพระองค์ชุดจอมทัพราชนาวีไทยเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ที่งามสง่ามากค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มีคำถามมาถามเพื่อนๆค่ะแต่ก่อนที่จะไปถามคำถามกันนั้นเพื่อนๆแต่ละทีมต้องเลือกแผ่นป้ายเพื่อสะสมคะแนนค่ะทีมสีแดงเชิญเลือกแผ่นป้ายค่ะ
สนามเด็กเล่นค่ะ
ทีมสีน้ำเงินนะครับเชิญเลือกแผ่นป้ายเลยครับ
UCI
UCI
UCI Set Top Box กล่องรับสัญญาทีวีดิจิตอล
Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล
มาถึงช่วงคำถาม ปีพุทธศักราช 2427 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงมีพระราชดำริให้สร้างป้อมปืนใหญ่ เพื่อป้องกันการรุกรานจากอังกฤษและฝรั่งเศส ป้อมพระจุลเป็นป้อมที่พระองค์ทรงดำริให้สร้างขึ้น และยังได้สั่งซื้อปืนใหญ่อาร์มสตรองจำนวน 7 กระบอก เพื่อเป็นอาวุธหลักในการป้องกันประเทศ คำถามถามว่า ปืนใหญ่อาร์มสตรอง เหตุใดถึงได้ชื่อว่าปืนเสือหมอบ ข้อ 1 เป็นปืนใหญ่ที่สามารถยิงได้ไกลจนศัตรูต้องหมอบหลบ ข้อ 2 ตัวปืนมีกลไกสามารถยกตัวปืนขึ้นลงได้ หรือว่าข้อ 3 เพราะตราสัญลักษณ์ของปืนเป็นรูปเสือหมอบ
คำตอบก็อยู่ในที่ดูกันเมื่อตะกี้นี้
ทีมสีแดงเชิญตอบคำถามค่ะ
ข้อ 1ค่ะ
ข้อที่1นะครับคือปืนเนี่ยยิงได้ไปไกลจนศัตรูเนี่ยต้องหมอบคนยิงก็ต้องหมอบด้วยนะครับ ทีมสีน้ำเงินนะครับเชิญตอบเลยครับ
ข้อ 3ครับ
ข้อ3นะครับก็เป็น ด้วยเหตุว่าโลโก้ของบริษัทที่ผลิตอังกฤษนะครับเป็นรูปเสือหมอบไปรับชมคำตอบกันก่อนครับ
เฉลยนะคะ ปืนอาร์มสตรองเป็นปืนใหญ่ที่ทันสมัยที่สุดในขณะนั้นปืนจะติดตั้งในหลุมเมื่อเวลายิงตัวปืนจะยกขึ้นด้วยระบบอากาศกับน้ำมันเมื่อยิงไปแล้วตัวปืนก็จะหมอบกลับลงมาจึงเป็นที่มาของชื่อปืนเสือหมอบเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 2 ตัวปืนมีกลไกสามารถยกตัวปืนขึ้นลงได้ค่ะ
สรุปนะครับทั้งสองทีมนะครับไม่ได้ไปสักคะแนนเลยครับแต่ทีมสีน้ำเงินนะครับได้คะแนนสะสมไป2คะแนนครับ
ทีมสีแดงเนี่ยยังมีโอกาสนะคะเพราะว่าถ้าเกิดในช่วงต่อไปแล้วเปิดแผ่นป้ายได้3คะแนนเนี่ยก็อาจจะ
2คะแนน3คะแนนขึ้นไป
ใช่ก็ยังมีโอกาส
พักกันสักครู่นะครับแล้วค่อยกลับมาในช่วง
ทำตามคำสั่งเสียดี
ตามคำสั่งเสียดี
สนับสนุนโดย AJ พระเอกตัวจริง
กลับเข้าสู่รายการหนูอยากรู้แฟมิลี่
หนูอยากรู้ แฟมิลี่เนี่ย
กับช่วงนี้นะครับที่มีชื่อเรียกว่า
ทำตามคำสั่งเสียดีๆนะครับวันนี้ก็คือบ้ายไทยคำนี่แหละครับแต่ก่อนที่จะบอกกติกาเราก็เอามาเลือกแผ่นป้ายก่อนเนอะ
ทำตามคำสั่งเสียดี
อันทีมสีแดงเชิญเลือกแผ่นป้ายค่ะ
เอเจลูกกตัญญูค่ะ
คือ
อย่าเพิ่งเปิดอ้าวทีมสีน้ำเงินเลือกแผ่นป้ายครับ
เอาโพลีทีวีครับ
โพลิสทีวีทีวีตำรวจ อ๋อ ยังไม่ได้ชนะลูก ยังต้องแข่งกันอีก ถ้าทีมสีน้ำเงินชนะเกมนี้แน่นอนเพราะ5แต้มเนี่ยยังไงก็ชนะแต่ทีมสีแดงนะครับชนะเหมือนกันเพราะนั้นมีโอกาสชนะทั้งคู่เลย
กติกานะครับคือเราจะให้ผู้ปกครองนะครับใบ้คำในป้ายครับแต่ห้ามพูดคำในป้ายเลยนะครับ
ใช่ค่ะสำหรับลูกนะคะพูดเยอะๆนะคะงั้นเริ่มกันดีกว่าค่ะ
เริ่มกันเลยครับ
เริ่มครับ
ขับอะไร
ขับรถ
รถอะไร
ใหญ่
รถยนต์
ไม่ใช่ใหญ่ๆ
ๆนั่งได้หลายคน
รถตู้
รถตู้
ดื่มน้ำ
น้ำอะไรมีคำว่าน้
อะไรน้ำส้ม
ไม่เค็ม
ำไม่เปรี้ยวอ่ะมันเหลืออะไรเนี่ย
น้ำหวาน
น้ำหวาน
ผลไม้
ผลไม้
ปอกเปลือก แอปเปิ้ลเปลือกสีเขียวเนื้อสีเหลือง
มะม่วง
น้ำป้ายครับ
ได้
เหลืออีกครับ
ช้าไปนิดนึงนะครับเหลือหนาวอันนี้น่าจะง่ายด้วย
กติกาก็เหมือนเดิมนะครับ
แต่ว่าทีมสีแดงตอนนี้นะต้องเกินนะต้องได้4 คำนะ
พูดเยอะๆเลยนะพูดเยอะๆนะ
3 คำ
เต็มเลยนะ
ไม่มีเสมอนะ3คำแพ้เขาเลยนะต้องได้4คำนะลูก
โอเคงั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มครับ
ที่คุณครูให้ตอนทุกวันอะ
เลิกเรียนคุณครูให้อะไรมาคะทำที่บ้าน
จ
จบเกม
บเกม
มันมีคำว่าบ้านออกมาสรุปนะครับทีมสีน้ำเงินนี่เขามีสะสมอยู่2คะแนนแดงไม่มีเลย แล้วมันเสมอกันก็ยังไงก็แพ้สีน้ำเงินเขานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมสีน้ำเงินเข้ารอบครับยินดีด้วยครับ
แต่ทั้งสองคนนะครับต้องมาแข่งกันนะครับ
ค่ะน้องไบรท์กับซูโม่เป่ายิงฉุบกันค่ะ
เป่ายิงฉุบ น้องไบรท์เลือกครับ มี 8
เอา Music Box รุ่นลูกกตัญญู
นะครับน้องซูโม่เลือกครับ
คอมโตแห่งประเทศไทย
ใครเข้ารอบวันนี้ชนะเลิศไปเลยนะครับคะแนนมากชนะเลิศเลยนะครับ
1 2 3
น้องไบร์ทดีทำท่าดีใจหน่อยได้ไหม เนี่ย แล้วเราก็ได้ผู้ชนะแล้วนะครับเป็นทีมสีน้ำเงินแล้วคนที่ชนะเลิศที่สุดก็คือ
น้องไบรท์
ไบรท์
ได้
มอบไปก่อนเลยนะครับ AJ
AJ DVD พกพา
สำหรับผู้ชนะในรอบ1เดือน AJ ขอมอบเครื่องเสียงชุด home theater พร้อมเครื่องเล่นคาราโอเกะชุดใหญ่1ชุดมูลค่า 30,000 บาทเอาไปเลยครับ
โอ้นะครับเตรียมเอาให้ได้เอาให้ได้นะครับถาพรบุ๊กนะครับจากคุณวรพันธ์โลกิตสถาพรนะครับได้มอบหนังสือเด็กๆให้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับแล้ว
ยอด
แล้วก็
ก็
เสื้อ
เสื้อผ้า
จาก JL
หมุนตัวเสื้อผ้าจาก JL
360 องศา
แล้วก็ต้องขอขอบคุณหลายหลายท่านเลยนะครับผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะฮะ
AJ Music Box รุ่นลูกกตัญญู
บรรจุบทเพลง
บรรจุบทเพลงทรงคุณค่าแสนประทับใจนะครับ
แสนประทับใจ
ราฟองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลาค่ะ
ททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
UCI Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล FM 91.25 สาระเสียงเพลงค่ะ
UCI Corporation ตัวแทนจำหน่ายวิทยุสื่อสารโมโตโรล่าอย่างเป็นทางการครับนี่
Police TV ทีวีตำรวจค่ะ
และก็สนามเด็กเล่น.net ด้วยนะครับ
ของเล่นทั้งหมดของรายการเรา
วันนี้มีสิ่งดีๆมาฝากท่านผู้ชมไหมครับ
ใช่ครับ ความผิดคือสิ่งที่ผ่านมาแล้วผ่านไปครับ
จงใช้เป็นครูเพื่อเรียนรู้สิ่งที่ถูกค่ะ
สำหรับใครนะครับที่อยากเข้ามาสนุกในรายการแบบนี้นะครับก็สามารถส่งโปรไฟล์มายังแฟนเพจหนูอยากรู้แฟมิลี่ตามด้านล่างตรงนี้เลยครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ